น้องหลง หลงไม่รู้จะเจอไหม ไม่รู้จะเจอไหมนะคนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ยเอ้าน้องหลง เฮ้ยเอ้าเขาบอกว่าเฮ้ยน้องหลง น้องหลงลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้น เอ้าอ๋อตาต้องไว น้องหลง เขาบอกตาต้องไวน้องหลง น้องหลงโดนก็
พี่เราในกิ๊กกี้ มีกิ๊กกี้ อ๋อ
พี่ติมนะ เฮ้ยน้องหลง โหน้องหลงลุกขึ้นยังอ๋อเขาบอกตาต้องไว
อ๋อ
อ๋อ
เจ็บเลย
อาจารย์จำผมได้ไหม อาจารย์ครับจำผมได้เปล่า อ๋อโอเคครับสวัสดีครับ น้องหลงเป็นไงบ้างเจ็บไหม
ไม่รู้พี่เขากระโดดขี่แล้ว
อ๋อไหนเอ้ยมาหาอาจารย์
ฮะ
อ๋อ อ๋ออุ้ย เขารักษาอะไรอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย น้องหลงเขาทำอะไรครับเนี่ย
พี่ มันดีขึ้นเฉยเลย
เอาดีขึ้นเหรอ
พี่
ก็ขอกราบสวัสดีพี่พี่ป้านาอาพี่พีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องเวนคนเล่นกับผีนะคนดู และวันนี้ผมก็จะกลับมาหาชายปริศนาที่ยืนลำใต้ต้นไม้นะแล้วตอนนี้ผมก็ได้เป็นลูกศิษย์เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือวันนี้ผมก็รู้สึกแบบอยากจะมาหาเขานะไม่รู้ว่าเขาจะเป็นไงบ้างที่ผมไม่ได้มาหาประมาณเกือบอาทิตย์ละก็ ประมาณ 2-3 วันที่แล้วผมก็ไปหาน้องกระสานนะไปเที่ยวนะ วันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ไหมถ้าเขาอยู่ก็ดีนะเพราะว่าผมก็จะมา เยี่ยมเขาเหมือนแบบ ลูกศิษย์อาจารย์มาเยี่ยมกันนะตอนนี้ผมก็ได้เป็นลูกศิษย์เขาเต็มตัวแล้วนะไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ไหม ไม่รู้ว่าเขาแบบจะอยู่ที่นี่หรือเปล่าไม่รู้ว่าเราจะเจออีกไหมนะเขาน่าจะอยู่นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ที่แบบ วันนี้ผมก็มาประมาณกี่ทุ่มละ3 ทุ่มแล้วนะคนดูมาดึกหน่อยวันนี้ก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะที่แบบ ผมไม่ได้ลงคลิปประมาณ3 วันนะต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะแล้วขอบคุณผู้ติดตามด้วยนะครับขอบคุณผู้ติดตามพี่ๆ FC ทุกคนด้วยนะครับ แล้วคือ ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมคน ก็ไม่รู้จะขอบคุณไงก็ต้องขอบคุณพี่ๆนะที่ผมตอนนี้ผมก็สามารถสร้างรายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะถ้าผมมีรายได้ผมก็จะแบบซื้อของมาฝากเขานะก็ฝากถึงป้าพี่ FC ทุกคนหนึ่งนะครับที่แบบ เห็นผมมาด่าผมอะไรแบบนี้ผมก็ไม่ได้อะไรนะเพราะว่าคือเขามาด่าผมว่า มาทีไรไม่เคยมีอะไรให้คือผมยังไม่มีรายได้นะและตอนนี้ผมก็มีรายได้แล้วผมก็ถ้ามีผมก็จะซื้อมานะวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับน้องหลงนะครับ
สวัสดีครับผม
น้องหลงครับก็วันนี้ผมก็พาน้องหลงมานะเพราะว่าผม
เราจะกลับมาดูหาอาจารย์คนเดิมของพี่วินะ
ใช่แล้วก็ผมก็ได้เป็นลูกศิษย์เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ แต่
ปะ
ผมยังไม่ได้เป็น
ใช่เดี๋ยวน้องหลงก็ค่อยเป็นนะ ไม่รู้ว่าน้องหลงจะเป็นไหมเพราะน้องหลงก็มีวิชาป้องกันตัวนะ
แต่ ผมต้องดูเขากัน
ใช่
เขาแบบล็อกแรกไงไม่รู้อาจารย์
ใช่เหมือนของก็จะเข้าใช่ไหมไปเพื่อเป็นการพิเศษเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วไปเลยครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ให้น้องหลงนำหน้าผมไปนะ ไม่รู้ว่าจะเจอไหมถ้ากล้องเด่นก็ขอโทษพี่ๆด้วยนะ คนมดกัดนะครับ ก็ขอโทษพี่ๆด้วยนะถ้าไม่เจอครับ
พี่ไม่ค่อยดี นี่พี่ตอนนี้คือดี ใช่ผมก็ไม่ค่อยสว่างนะ
ใช่สว่างภาษาก็ลืมชาร์จมานะคุณดู
ไม่ทานแล้วที่มันจะล้ม
ใช่ชาร์จแล้วแต่มันไม่ค่อยจะนี้เท่าไหร่
มันหมดจริง
เนี่ยปกติเขาจะอยู่บนต้นไม้นะอ๋อหลังจะอยู่ต้นไม้นะ
ใช่เนี่ยต้นไม้ต้นนี้เลยนะ
ใช่ต้นไม้ต้นนี้แหละ แต่ไม่รู้จะอยู่ไหมวันเนี้ย
เราลองอ้อมไปดู
ใช่ลองเอาไปดู
พักมาข้างเดียวกัน ดูนะ
โอเค วันนี้ผมก็พาน้องลงมาเพราะว่าผมไม่กล้ามาคนเดียวนะ มันเขาจะล็อกแรกนั่นนู่นนี่ โน่ไม่รู้จะเจอไหม ไม่รู้จะเจอไหมนะคนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ยเอ้าน้องลง เฮ้ยเอ้าเขาบอกว่าเฮ้ยน้องลง น้องลงลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้น เอ้าอ๋อตาต้องไว น้องลง เขาบอกตาต้องไวน้องลง น้องลงโดนก็
บิลเลยกิ๊กกิ๊ก กิ๊กกิ๊ก อ๋อ
ติดติ่มเลย เฮ้ยน้องหลง โหน้องหลงลุกขึ้นยังอ๋อเขาบอกตาต้องไว
อ๋อ
อ๋อ
เจ็บ
อาจารย์จำผมได้ไหม อาจารย์ครับจำผมได้เปล่า อ๋อโอเคครับสวัสดีครับ น้องหลงเป็นไงบ้างเจ็บไหม
ไม่รู้พี่เขากระโดดขี่แล้ว
อ๋อไหนเอ้ยมาหาอาจารย์
ฮะ
อ๋อ อ๋ออุ้ย เขารักษาอะไรอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย น้องหลงเขาทำอะไรครับเนี่ย
พี่ มันดีขึ้นเฉยเลย
เอาดีขึ้นเหรอ
พี่
ท่านอาจารย์เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง คืออะไรอ่ะ
เขาอยู่บนต้นไม้เหรอ
เขาส่ง ไปบนต้นไม้ป่ะ
เขาอยู่บนต้นไม้เหรอ
ใช่เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ
แต่เขามาแบบไม่ทันตั้งตัวแล้วก็บัส
ใช่
กระโดดถีบจริงกาย ฮะ
อ๋อ คืออะไรเขาเรียกไปสอนวิชาเปล่า อ๋อ อ๋อนี่ไงโอ้ท่าวิชา
อ๋อเมื่อก่อนนี้ที่เขาลำนี่เป็นเพราะเขาลำมวยก็เป็น
ใช่
อ๋อเนี่ยเห็นว่าเขาลำมวยเนี่ยกระโดดที่บนตีนกาเลย
โอ้โห น้องก็หลงนี่กระเด็นเลยนะผมก็ไม่รู้นะมาตอนไหนนะ
จู่ๆโผล่มาวุ้ย
ผมอยู่ดีผมมาด้านหลังผมแล้วก็กระโดดถีบน้องหลงเขาบอกตาต้องไวนะแต่เขาไม่กระโดดถีบผมนะ แต่เชียนที่ดีวะ แต่เชียนนี่
มันก็ชิ กล้องก็ไม่ค่อยชัดนะ
กล้องก็ขอโทษพี่ๆนะกล้องไม่ค่อยชัดนะ
กล้องมันแตกเลย
อ๋อ น้องหลง เขาเรียกน้องอะ
อาจารย์เนี่ยเป็นโรค
ทุกคนเดี๋ยวผมจะขอเข้าไปกราบอาจารย์
ขอแบบ 2-1เดี๋ยวขอไปไหว้เขาก่อนแล้วก็แบบขอ 2-1 เนี่ย
เดี๋ยวเราไปไหว้เขาก่อนนะ
แล้วไปขอ2-1เนี่ย
ต้องขอโทษพี่ๆนะถ้ากล้องไม่ชัดนะ
อาจารย์2-1ได้ไหม อ๋อได้จัดไป
นี่อุ้ยมัน
อันนี้เราขอแบบ2-2-1
ทุกคนเดี๋ยวผมก็จะลองขอวิชาเขานะ
สองหนึ่งเลย
เดี๋ยวเรามาประลองมาอาจารย์นะครับผมไม่รู้เท่าไหร่นะ
โอ้
น้องลง
แรงเขาโคตรเยอะพี่
โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยแรงโอ้
แรงเขาเยอะ ไม่รู้เขาไปเอาแรงมาจากไหนพี่โคตรเยอะ
ใช่ คนดู
พักหน่อยเดียวกระเด็นเลย
แรงเขาเยอะมากเลยนะ
ดู เขาไม่เป็นไรเลยไม่ล้มเลย
คนเดี๋ยวผมจะจัดกล้องให้มันดีนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อาจารย์เดี๋ยวพี่ลองถามเขาจะทำไงแบบ
นี่
ให้แบบหมัดเข้าแบบ หนักๆแบบเขาที่จะเขาทำแบบ
ต้องทำไงอะให้มันหนักอะ ทุกคนเดี๋ยวผมไม่ถึง เหมือนอาจารย์จะสอนอะไรพวกผมสักอย่างอะ อาจารย์ได้สอนไปตรงบนต้นไม้นะ
ไม่ค่อยจะต่อยต้นไม้ดูพี่ดู
อุ้ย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 
ดู
อุ้ยพี่อุ้ยน้อง
เมื่อกี้เจอกันไหม
เป็นไงนะ กล้องมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
พี่ไปส่งใกล้ๆเลยพี่ อาจารย์ลองโชว์ใหม่ดิอาจารย์
อาจารย์โชว์ไหม
เขาจะต่อยต้นไม้ให้ดู โอ้เมื่อกี้เขายัง อุ้ยดูดูจะไม่เจอ อุ้ย
อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมจะลองขอเข้าไปดูนะ
พี่ลองเข้าไปต่อยดูดิ
ต่อยเหรอ
อ๋อ
อ้ออ้อ อ้า
เจ็บเจ็บผมรู้เลยเจ็บ
อ้า อ้า
อาจารย์ Kenapa mata ni dok ni ha?
ทุกคนดู
แดงเลยตรงนี้
น้องๆเขาเลี้ยงน้องๆให้ไปอันนี้
มาห้องอ่ะ ยังไงอาจารย์ยังไง
อุ้ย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 น้องหลงอุ้ยอุ้ย โอ้ โหทุกคนน้องหลงนี่ต่อยได้แรงมากเลยนะแต่ผมนี่ไม่ไหวอะ
แต่มันก็เจ็บอยู่นะ
เขาหัวเราะน้องหลงนี่นะ อาจารย์อยากได้
เอ๊ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยว เขาถามว่าเขารู้นะผมมีของดี
อ๋อเขารู้แล้วเขามีเองมีคนดีใช่ไหม คนเหมือนเขาจะรู้นะว่าน้องหลงมีคนดี เหมือนน้องหลงจะรู้นะว่าอ๋อเหมือนอาจารย์เขาจะรู้ว่ามีน้องหลง น้องหลงมีคนดีนะ
มีวิชาแบบยังไงเดียวแบบ
คน
วิชา
มีวิชาหายตัวไหมอะ ครับคืออาจารย์ผมอยากได้วิชาหายตัว ต้องทำไงอะ
พี่ตัว
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอาจารย์
ให้กินเลยให้กินเลยให้กินพี่เลย
เฮ้ย
ฮะ มีจริงนะมีวิชาด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนเขาทำอะไรสักอย่างเนี่ยเฮ้ย
โหหนังเขานี่ยังแก่
ใช่ มาดูดิเขาลำอะไรไม่รู้ของเขาละ
พี่ลองไปขอปล่อยเธอสักทีหนึ่ง
ไม่ไหวหรอก
แบบไม่
เองไงต้องแต่พี่ไม่ไหวหรอก โอ้ยทุกคนดิ โอ้ โอ้ มาดูกล้ามเขาดิ
ไหนลอง
เดี๋ยวน้องนนท์จะลองขอเข้าไป
อ่ะเอ้ยพี่เดี๋ยว ไม่เอาไปคิดก่อนบอก
อุ้ย อุ้ย อุ้ยน้องหลงเขายกนิ้วให้เลยอ่ะ
พี่มา แขนแดง
โอ้แขนแดงเลยนะอุ้ย
อีกแล้ว
เหมือนเขารักษาตัวอะไรทุกอย่างเนี่ย
เหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะที่เขากระโดดถีบผมแล้วแขนตรงนี้เจ็บอ่ะเขาหักคอขาขาด
ใช่
แล้วดีผมดู
อุ้ยโห เหมือนกล้ามเขาดีมากอุ้ยอุ้ย
กล้ามเนื้อเขายังดีอะพี่นะ
เป็นไม่ใช่นะปะเขา
อืม
ไม่รู้เขาทำอะไรนะ
วิชา
เขาน่าจะลำอะไรทุกอย่างเนี่ย อุ้ย หุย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 
อุ้ย
หุย ของจริงอ่ะ
มาดิวะ
ก็คือในบ้านภาษามีเลย คนทุกคนดูนะ ไม่รู้เขาจะทำอะไรนะ
มาดิบอสกะจียัง
หุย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 
ควายจริง
หุย โอ้ เอา หุยทุกคน เฮ้ยเขาเป็นอะไรอ่ะ ที่โน่นพี่ พี่เอาโห
อีกแล้วเขามากอดต้นไม้เหรอขยับ
เอาอีกแล้วเหรอ อ๋อเหมือนต้นไม้นี่อุ้ย
พี่ ผมว่าต้นไม้นี่มันน่าจะมีอะไรแปลกๆ
ใช่ คนดูเขานั่งสมาธินะแต่ผมจะตั้งกล้องขอตั้งกล้องดูเขานั่งสมาธินะ
ผมว่าต้นไม้นี่น่าจะเป็นในสมัยก่อนน่าจะมีอะไรสักอย่าง
หุย
อุ้ย
หุยเขาจับ
เขาจำแมลงวันได้เหรอ
หุย หุยเป็นยังไงอ่ะ โอ้
ป๊าด
ของจริงอะน้องหลง ทุกคน ผมว่านะเดี๋ยวผมได้เงินจาก YouTube เมื่อไหร่นะผมจะซื้อมาม่าลังหนึ่งให้เขาเลยนะ
ลองถามเขาว่าอยากกินอะไร
อยากกินอะไรไหมอ่ะอาจารย์ มันไม่ใช่กระบอกเขา
ลองถามเขาว่าเขาชอบอะไรกินอะไร แต่เขามีเงานะทุกคนมีเงาเขาเป็นคน
ฮะ
ฮะ อ๋อครับเขาแบบชอบกินอะไรแบบ เรียกไม่ถูกมัน
ใช่โอ้
โอ้ขนมปังปะ
น่าจะใช่อ่ะ
มูลาเขาซื้อไหมเขา
เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมค่อยซื้อมาให้เขานะ
เขาไม่ใช่ผีนะเขามีเงานะ
ใช่เขามีเงานะเขาไม่ใช่ผีเหมือนครับตอนนี้ผมนับถือเป็นเขาเป็นอาจารย์แล้วนะ
ใช่
ทุกคน
เคยเนี่ยเด็กไปบ๊อบเด็กเด็กดูดูบ๊อบ ฮะ
คน
บอกเบาๆเบาๆ
เขาบอกเบาๆนะ คนเดี๋ยวเราจะนั่งดูอาการดูสังเกตก่อน
เขาไล่วิชาป้องกันเลย ผมลองเข้าไปใกล้ๆเขานะ
เอาเฮ้ยน้องหลง เอา เฮ้ย คนดู เฮ้ย เขาหายไปไหนอะ
บนต้นไม้ป่ะพี่ลองดูบนต้นไม้ก่อน
ดู คนดูบนต้นไม้นะไม่มีนะ
อะไรอะผมเดินมาปุ๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูหลังต้นไม้นะ น้องหลงไปทางนู้นเลยเดี๋ยวพี่จะมาทางนี้
เอาพี่ช่วยพี่ช่วย
คนดูดิ เฮ้ย ไม่เจอ ไม่เจอเลย ทุกคนดูดิ ไม่เจอเลยนะ
ผมว่าต้นไม้เนี่ย มันน่าจะมีอะไรแปลกๆ
ใช่ ต้นไม้ ผมว่าต้นไม้เนี่ยน่าจะมีอะไรแปลกๆ
เอ๊ะนั่นกะกี้เหรอ
เฮ้ย พี่น้องๆ อุ้ย อุ้ย
ฮะ
ฮะ
โอ้ ไม่หยุด เล่นในกะกี้
อ้าว
กลับแล้ว
เขาจะกลับแล้วเหรอ เพื่อนปะ มาชา คน
เขาบอกเขาจะให้ เขาบอกเขาจะให้ดูห้าวิชานะ
อ๋อ อุ้ย อ๋อ อันนี้ โอ้ กรงเล็บ โอ้โห คุณดูกรงเล็บเขาดิ อุ้ย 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 งู งู อุ้ย งู
อู้ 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 นี่ อู้
คนดู อุ้ย ทุกคนดู อุ้ย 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 เอา อุ้ย อาจารย์ผมไปไหนอะ เฮ้ย เอา เอา คุณ เอ้ย อาจารย์ เอ้ย เอ้ย อาจารย์เป็นไร อาจารย์ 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 เฮ้ย เอา หายไปไหนแล้ววะ อาจารย์ผม เอา เอา ผมว่าต้นไม้ มันมีอะไรแปลกๆ แน่ๆ เลย ต้นไม้เนี่ยนะ ผมว่านะ
ไหนวะ
หายไปเลยอ่ะ คือไม่มีเลยอ่ะ
เขาก็บอกอยู่ เขาแบบจะโชว์อีกสองวิชาแล้วเขาจะกลับเลย
ใช่
ไปไป
คนอยู่ดีๆ ก็หายไปเลยนะ โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
โห มาไม่ส่งไม่เสียง อ๋อ เหลือสามวิชา นี่อูชุนหนึ่งคน
ดิวใช่นี่ อุ้ย โอ้โห ไปโชว์ท่านี่ก็ไม่รู้นะ
เอ้ย ลองถามอาจารย์ดูไปเลย เมื่อกี้ไป เอ้ย อาจารย์อะ เออ เมื่อกี้นะ เออ เมื่อกี้นะแบบเนี้ยเล่นนะ
เมื่อกี้เป็นไรอ่ะอาจารย์
อ๋อ แบบเขาทำให้เรางงไงพี่
อ๋อ อ๋อ
เหลืออีกสองปะ
เหลืออีกสี่ท่าแล้ว สี่ท่าแล้ว เหลือหนึ่ง
ฮะ หนุมาน
เอาหนุมาน
อู้ อู้ กินแล้วนี่ กินแล้วนี่ก่อน
ให้กินดิ อุ้ย อุ้ย เอา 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 อุ้ย อันนั้นคุกฝุ่นไหมเนี่ย
มันคุกฝุ่นเลย
พี่ว่าน่าจะใช่แหละ อุ้ย โอ้โห โอ้โห หนุมานคุกฝุ่นนะ อุ้ย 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 อาจารย์ใจเย็น อาจารย์ อาจารย์
เป็นอะไรอีก
เอา ล่าสุดเป็นต้นไม้แล้วเอา
เป็นลิงอันนี้น่าจะเป็นลิงแล้ว
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ใจเย็นอาจารย์
มาดิ เอาท่าที่ห้าโอเคเดี๋ยวรอ
ท่าสุดท้าย
ท่าสุดท้าย
ถือกล้องให้ดีพี่ท่าสุดท้ายเราต้องดูกัน
โอ้
เรื่องไปมันแต่ที่ดีอยู่ ดีอยู่ปัง
เอา
ฮะ
เอา อาจารย์
อาจารย์ก็เป็นอะไรบ้าง
อาจารย์
อาจารย์เป็นไรอ่ะ
อาจารย์อาจารย์ เอาอาจารย์ เพื่อนปั๊มเดี๋ยวสิ
เขาโชว์เยอะไปแล้วป่ะพี่
เหมือนพลังเขาหมดหรือเปล่านะ
สลบไปเลย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อาจารย์ผมก็แปลกๆนะผมดูตรง คือปั๊มไปใส่กี่พี่ อ๋อทุกคน
อ๋อท่านี้จำได้บ๊ายบายกลับ
อ๋อ โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวผมมาเที่ยวใหม่นะครับสวัสดีครับ
บาย
อุ้ยอุ้ย อ้าวหายเลย
อาจารย์คนนี้หลอกแรกคิด
ใช่ คนดูผมว่าเดี๋ยวผมก็ต้องกลับแล้ว คือเดี๋ยวผมก็ต้องกลับแล้วนะไม่รู้ว่าผมจะมาอีกเขาอีกครั้งหนึ่งผมไม่รู้ผมจะเจอเขาไหมวันนี้ผมก็พาน้องหลงมานะน้องหลงก็ได้เรียนรู้วิชาหลายๆวิชานะแล้วผมก็ได้เรียนรู้วิชาแบบอันนี้หลายๆอย่างนะคนดู ก็ทุกคนครับก็อย่าลืม เป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนต้องขอบคุณสำหรับผู้ติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับและ เดี๋ยวรอบหน้านะถ้าผมมีรายได้
ก็คืนนี้เรามาตามหาอาจารย์สำเร็จแล้วนะ
ใช่วิชา
ได้ประลองวิชา
อาจารย์ก็ได้อะไรได้ฝึกวิชาให้เราด้วยนะ
ฝึกหลายๆอย่าง
คนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราก็กลับกันนะเดี๋ยวรอบหน้านะถ้าผมมีรายได้นะผมจะเอาเงินมาเอาซื้อขนมซื้ออะไรมาให้เขานะคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรากลับไปนะสวัสดีครับผม